สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Manga ไดอารี่ เพราะการ์ตูนให้อะไรมากกว่าที่เราคิด สำหรับคลิปนี้ก็จะมาอธิบายชวนคุย และสรุปเนื้อหาของการ์ตูนเรื่องโตเกียวรีเวนเจอร์ในตอนที่ สองร้อยเจ็ดสิบแปด ซึ่งเป็นตอนอวสานของการ์ตูนเรื่องนี้แล้วนะครับ ชื่อตอนของตอนนี้ก็คือ Revenger ชื่อภาษาไทยก็คือการแก้แค้น เนื้อหาในตอนนี้ก็เรียกได้ว่าประทับใจแล้วก็สวยงามมากๆและก่อนที่จะไปรับฟังเนื้อหาทั้งหมดอย่าลืมกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องเลยอยากจะมาคุยกับเพื่อนๆ เอาละครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า ความเดิมตอนที่แล้วหลังจากที่ไมกี้และทาเคมิจิทั้งสองคนได้ย้อนเวลากลับมา แต่การย้อนเวลากลับมาครั้งนี้มีความแตกต่างพิเศษจากหลายๆครั้ง นั่นเป็นเพราะว่าครั้งนี้ทั้งสองคนได้กลับมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ ตั้งแต่ในช่วงวัยเด็กเลยทำให้ทั้งสองคนสามารถแก้ไขเหตุการณ์ทุกอย่างได้ สามารถช่วยเหลือเพื่อนๆทุกคนให้มีอนาคตแตกต่างจากอนาคตที่พวกเขาทั้งสองเคยผ่านมาได้ ด้วยการรวมเพื่อนๆทั้งหมดให้มาอยู่แก๊งเดียวกัน และในที่สุดความฝันของทั้งสองคนก็กลายเป็นความจริง แก๊งโตเกียวมันจิไคกลายเป็นแก๊งอันดับหนึ่งในประเทศญี่ปุ่น แล้วทั้งหมดก็แยกย้ายไปใช้ชีวิตตามเส้นทางของตัวเอง เวลาผ่านมา สิบเอ็ด ปี ณ โบสถ์แห่งหนึ่ง เสียงระฆังกำลังดังขึ้นและเรื่องราวบทสรุปสุดท้ายของโตเกียวรีเวนเจอร์ตอนอวสานก็เปิดฉากขึ้น เสียงระฆังกำลังดังอยู่ ณ ห้องแห่งหนึ่งในโบสถ์ มีผู้ชายรูปร่างเล็กผมสีดำใส่สูทสีกรมท่ากำลังยืนอยู่ที่ริมหน้าต่าง ในขณะที่ผู้ชายอีกคนหนึ่ง แต่งตัวในเสื้อสูทสีขาว ดูแล้วก็น่าจะเป็นชุดเจ้าบ่าว แล้วงานที่กำลังจะเริ่มต่อจากนี้ ก็คงไม่ใช่งานอะไรนะครับ งานแต่งงานนั่นเอง แล้วชายหนุ่มรูปร่างเล็กก็พูดขึ้นมาในขณะที่ตัวเขากำลังมองวิวทิวทัศน์ที่อยู่ด้านนอก ดูเหมือนว่าหลังจากนี้ ฉันและนายคงไม่ได้ทำอะไรห่ามๆด้วยกันอีกแล้วสินะ คู่ แล้วก็หันกลับมาพูดกับชายหนุ่มอีกคนหนึ่งที่กำลังง่วนอยู่กับการจัดระเบียบ เครื่องแต่งกายของตัวเองอยู่ ด้วยความตื่นเต้นและก็ประหม่าอย่างเห็นได้ชัด หลังจากนี้ฉันจะต้องเหงาแน่ๆเลยนะทาเคมิจิ และชายหนุ่มรูปร่างเล็กคนนั้นก็คือไมกี้นั่นเอง ภาพตัดกลับมาณห้องจัดงาน มีชายหนุ่มคนหนึ่งกำลังวิ่งมาด้วยความเร่งรีบ เพราะคิดว่าตัวเองน่าจะสายแล้ว จิฟูยุวิ่งมาถึงที่งานและค่อยๆแอบเปิดประตูเข้ามาด้วยความประหม่า แล้วก็พบว่าตัวเองมาถึงเป็นคนแรกก่อนเพื่อนๆ ก็ถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งใจ แล้วก็พูดออกมาว่า เฮ้อ โล่งอก ฉันมาทันจนได้ นึกว่าจะไม่ทันซะแล้ว แต่อยู่ๆก็มีเสียงพูดขึ้นมาจากทางด้านหลัง นายมาช้าไปนะจิฟูยุ และคนที่พูดไม่ใช่ใครก็เป็นไมกี้นี่เอง โดยมีดาเก้นยืนอยู่ข้างๆ จิฟูยุพอเห็นว่ามีเพื่อนๆมาถึงแล้วแบบนี้ ก็ยิ่งโล่งใจขึ้นมาในทันที ไมกี้ยกมือทักทายจิฟูยุด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม ส่วนดาเก้นเมื่อเห็นจิฟูยุ ก็เล่าให้ฟังถึงวีรกรรมที่ไมกี้เพิ่งไปก่อเรื่องมา นายรู้หรือยังว่าเจ้าไมกี้ไปก่อวีรกรรมอะไรไว้นะ เจ้านี่น่ะไปทำเงอะงะซุ่มซ่ามในงานแข่งมอเตอร์ไซค์ที่แสนสำคัญเลยนะ จิฟุยุที่ได้ยินว่าไมกี้ก็ทำเรื่องราวซุ่มซ่ามไว้เหมือนกันก็ทักออกมาด้วยความแปลกใจ ไมกี้คุงก็ด้วยละเพราะจิฟุยุคิดว่าคงมีแต่เขาคนเดียวที่ซุ่มซ่ามจนมางานที่แสนสำคัญช้าคนเดียวแบบนี้ ไมกี้ที่โดนดาเก้นเอาเรื่องซุ่มซ่ามไปฟ้องจิฟุยุก็ได้แต่หัวเราะแหะๆตามสไตล์ของไมกี้แล้วจิฟุยุก็ระลึกถึงเหตุการณ์หลังจากที่แก๊งโตเกียวมันจิไคทำการยุบแก๊งไปเมื่อ สิบเอ็ด ปีที่แล้ว ทุกคนต่างก็แยกย้ายเดินทางตามเส้นทางของตัวเอง ไมกี้ได้เป็นนักแข่งมอเตอร์ไซค์ส่วนดาเก้นก็เป็นช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์ของทีมไมกี้ซึ่งทีมของไมกี้มีชื่อทีมว่า Top of Manji แล้วภาพก็จะตัดกลับมาที่เหตุการณ์ปัจจุบัน ไมกี้พยายามเปลี่ยนเรื่องด้วยการบอกว่าเมื่อกี้เขาแอบไปที่ห้องของทาเคมิจิมา ทาเคมิจิเนี่ยดูเครียดน่าดูเลยนะ แต่ดาเก้นก็พูดต่อแบบไม่สนใจและบอกไปว่าเนี่ยนายเห็นหรือเปล่าสปอนเซอร์ของพวกเราเนี่ยกำลังไม่พอใจอยู่นะไมกี้ แล้วก็มีเสียงตอบกลับขึ้นมา ใช่แล้วพวกเรากำลังไม่พอใจแบบสุดๆเลย เป็นโคโค่นี่เองที่พูดออกมาด้วยท่าทางหงุดหงิด ส่วนคิซากิที่ยืนอยู่ข้างๆก็สำทับซ้ำด้วยว่าไม่ใช่เสียหายธรรมดาธรรมดานะ แต่มันเสียหายมากเลยล่ะ และคนที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับทีมไมกี้ก็คือโคโค่และคิซากินั่นเอง ที่ในตอนนี้ทั้งสองคนทำธุรกิจร่วมกัน โดยทั้งสองคนเป็นประธานและรองประธานของกลุ่มเทคเคียวกรุ๊ป กลุ่มธุรกิจขนาดใหญ่ ซึ่งความร่ำรวยของทั้งสองคนนี้ ณ ปัจจุบันมากซะจนจิฟูยุก็ยังอดคิดไม่ได้ ว่าเหมือนกับมาจากคนละโลกกับเขาเลยทีเดียว ไมกี้ที่เห็นทั้งสองคนไม่พอใจก็ตอบกลับทั้งสองคนไป ด้วยใบหน้ายิ้มแย้มว่าเอาน่าเอาน่า ยังไงพวกนายก็มีเงินเยอะอยู่แล้ว เดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยฉันแก้ตัวให้ใหม่นะ ทั้งสองคนที่ได้ยินต่างก็กุมขมับและคิดกันว่านี่พวกฉันเลือกติดตามคนที่คาดเดาไม่ได้แบบไหนมาเป็นระยะเวลากว่า สิบสาม ปีเลยอย่างนั้นนะหรือ โคโค่ได้แต่ถอนหายใจ ส่วนคิซากิก็ยังคงไม่พอใจอยู่บ่นออกมาว่านี่นายคิดว่าพวกเรารวยขนาดนั้นหรือไงเนี่ย เหตุการณ์ตรงนี้ทำให้เราเห็นได้เลยนะครับ ถึงแม้ว่าบทบาทหน้าที่ของทุกคนจะเปลี่ยนแปลงไปตามระยะเวลา แต่ความสัมพันธ์ของทั้งหมดก็ยังคงเป็นเหมือนเดิม ทั้งหมดยังคงเป็นเพื่อนที่สนิทกัน และทั้งหมดก็ยังรักและก็ศรัทธาในตัวไมกี้แบบในสมัยอดีต แล้วอิซานะก็เดินเข้ามาร่วมในวงสนทนาด้วย อิซานะบอกกับโคโค่และคิซากิไปว่า พวกนายจะต้องทำเงินได้มากกว่านี้แน่ๆ ฉันเชื่อในการบริจาคเงินของนาย ว่าสิ่งนี้จะนำพาเรื่องดีๆมาสู่พวกนายในอนาคต อิซานะในตอนนี้นะครับ ตัวเขากำลังออกเดินทางไปทั่วโลก ในฐานะผู้นำขององค์กรไม่แสวงหาผลกำไร ซึ่งชื่อขององค์กรนั้นก็คือเทนจิกุ ซึ่งเป็นชื่อเดียวกับแก๊งเดิมของอิซานะนั่นเอง คาคุโจ โมจิซึกิ มุโจ มาราดาเมะ ทั้งหมดต่างก็ทำงานร่วมกันกับอิซานะในฐานะอาสาสมัครที่ทำงานด้านเกี่ยวกับเด็กกำพร้า ซึ่งในอดีตทั้งหมดต่างก็มาจากบ้านเด็กกำพร้ากัน และก็ได้มาพบปะรู้จักเป็นเพื่อนกันในเวลาต่อมา ส่วนสองพี่น้องไคทานิ รันและลินโด ทั้งสองคนก็เปิดคลับของตัวเองซึ่งน่าจะเป็นคลับที่มีรสนิยมดีมากๆเพราะว่าทั้งสองคนต่างก็เป็นคนที่จิฟุยุรู้สึกเข้าไม่ถึงเพราะมักจะมีโมเมนต์ที่ลึกซึ้งตามแบบคนที่มีสไตล์ซึ่งในงานทั้งสองคนก็กำลังดื่มด่ำกับเสียงดนตรีในงานและพูดคุยปรัชญาด้านดนตรีกันแบบที่ทั้งสองคนเข้าใจกันเองแล้วอยู่ๆก็มีเสียงผู้คนเอะอะจากทางด้านนอกว่ามีคนดังมาอยู่ที่งานด้วยและคนดังที่ผู้คนพูดถึงก็คือสองพี่น้องอาคาชิฮารุจิโยะแล้วก็เซนจูในเวลานี้ทั้งสองคนเป็นคนดังในช่องยูทูบเบอร์แบบสุดๆเพราะเป็นสองพี่น้องที่มีหน้าตาที่สวยงามมากๆไม่ต่างกับพวกดาราเลยทั้งสองคนกำลังถูกผู้คนรุมถ่ายรูปอยู่ในขณะที่ต่างคนต่างก็โพสท่าให้ถ่ายรูปกันอย่างเต็มที่ส่วนคนที่เป็นผู้ผลักดันทั้งสองคนอยู่เบื้องหลังให้ยิ่งดังไปกันใหญ่ก็คือพี่ใหญ่ทาเคโอมินั่นเองที่ทำหน้าที่เหมือนกับผู้จัดการส่วนตัวให้กับทั้งสองคนทำหน้าที่ในการดูแลจัดการเรื่องเงินแต่ตัวทาเคโอมิไม่ใช่ผู้จัดการคนดังธรรมดานะครับเพราะว่าในตอนนี้เขาเรียกตัวเองว่าโปรดิวเซอร์ทาเคโอมิพอพบกับทุกคนก็ยกมือทักทายด้วยสีหน้ายิ้มแย้มร่าเริงแบบสุดๆพร้อมกับเสียงอันดังว่าเฮ้พวกนายเป็นยังไงบ้างเนี่ยความสดใสเสียงดังในแบบฉบับทาเคโอมิทำให้ชินอิจิโร่ที่เห็นถึงกับทักออกมานี่นายก็ยังเป็นแบบเดิมนะเนี่ยซึ่งจิฟูยุนะครับก็คิดแบบนั้นเช่นกัน อินุอิที่ยืนดูอยู่ห่างๆก็ยิ้มออกมาในความคืนเคงที่เห็น วากาและเบงเคที่เห็นชินอิจิโร่ยังคงสปอยทาเคโอมิอยู่ก็บ่นออกมาว่านายจะตามใจเจ้านั้นเกินไปแล้วนะวากาพูดออกมาเบงเคก็สำทับตามว่าใช่แล้วเจ้านั่นน่ะเสียงดังเกินไปแล้วนะนี่มันงานแต่งงานนะเฟ้ยในเวลานี้ชินอิจิโร่ทำงานเปิดร้านมอเตอร์ไซค์ เอส เอส Motor ส่วนอินุอิก็ทำงานด้วยกันกับชินอิจิโร่ วากาและเบงเคทั้งสองคนเปิดยิมศิลปะป้องกันตัวแต่ในงานก็มีคนที่เสียงดังกว่าทาเคโอมินั่นก็คือเทราโนะเซานั่นเองที่กำลังโหวกเวกเสียงดังวิโยมาเลยไมกี้มาดวลกันเถอะเซาเป็นแชมเปี้ยนศิลปะป้องกันตัวรุ่นเฮฟวีเวททุกครั้งที่มาญี่ปุ่นก็จะพักอยู่ที่ยิมของวากะแล้วก็เบงเคเสียงโหวกเวกของเซาทำให้ผู้คนในบริเวณนั้นต่างก็ตกใจขึ้นมาในทันทีชิบะไทจูปัจจุบันเป็นเจ้าของร้านอาหารหลายสาขา ชิบะฮักไคก็เป็นนายแบบดังที่ต่างประเทศโดยมียูซึฮะเป็นผู้จัดการมิซึยะคุงเป็นนักออกแบบเสื้อผ้ารุ่นใหม่อนาคตไกลปาจินและเปยังก็เป็นเจ้าของโครงการอสังหา แองกี้และสไมลี่เป็นเจ้าของร้านราเมงอัตคุงเป็นช่างตัดผมทาคุยะเป็นเภสัชกรมาโคโตะรับช่วงต่อวัดของที่บ้านยามากิชิเป็นข้าราชการฮันมะใช้เวลาท่องเที่ยวไปทั่วโลกในฐานะช่างภาพอิสระนาโอโตะเป็นนักข่าวและนักเขียนบทความให้กับหนังสือนิตยสารที่เกี่ยวกับเรื่องลี้ลับและก็เวทมนต์ เอมมะก็เป็นแม่บ้าน โดยเธอแต่งงานกับดาเก้นไปก่อนหน้านี้แล้ว ส่วนจิฟุยุคนที่เล่าเรื่องอยู่เป็นใครล่ะ ก็เป็นประธานบริษัทของ พี เค เจ Land ที่น่าจะเป็นกิจการที่เกี่ยวข้องกับเพทช็อปที่จิฟุยุชอบ แล้วก็มีพนักงานสองคนที่ทำงานร่วมกันไม่ค่อยจะได้ มักจะมีเรื่องให้เขาต้องมาทำต่อเสมอๆ บาจิและคาสึโทระสองคู่หูนั่นเอง คาสึโทระที่เห็นว่าจิฟุยุมาสายก็พูดขึ้นมาว่า บอส นายมาสายแล้วนะ บาจิได้ทีก็พูดต่อไปว่าให้ฉันเดาเลยนะ นายตื่นเต้นจนนอนไม่หลับเลยละสิ ถึงได้มาช้าแบบนี้แหละ จิฟูยุก็ตอบกลับไปด้วยสีหน้าเซ็งว่า นั่นเป็นเพราะว่างานที่พวกนายทั้งสองทำไม่เรียบร้อยต่างหาก ฉันถึงต้องมาจัดการต่อนะ ว่าแต่คุณบาจิเถอะ ที่จริงตอนนี้คุณน่าจะเป็นสัตวแพทย์แล้วไม่ใช่เหรอ นี่คุณตั้งใจจะเป็นนักเรียนต่อไปถึงเมื่อไหร่กันแน่เนี่ยครับ แล้วบาจิก็ตอบกลับมาว่าเป็นสัตวแพทย์เนี่ยมันไม่ได้ง่ายอย่างที่นายคิดนะเฟ้ย จิฟูยุก็เลยแซวกลับไปว่า คุณแน่ใจจริงๆนะครับคุณบาจิ ว่าคุณเป็นสัตวแพทย์ได้นะ คาสึโทระที่ได้ทีก็รีบเข้าข้างจิฟูยุทันที ครับผมเห็นด้วยบอส เจ้าบาจิน่ะมันไม่ใช่คนฉลาดขนาดนั้นหรอก บาจิที่พอโดนแซวคืนก็รู้สึกหงุดหงิด และบอกกับทั้งสองคนไปว่า ถ้าพวกนายทั้งสองคนยังไม่หุบปากแล้วก็ ฉันจะอัดพวกนายจริงๆนะเฟ้ย แล้วทั้งหมดก็หัวเราะกันออกมา บรรยากาศก่อนงานพิธีเริ่มเต็มไปด้วยความสุข ที่ทุกคนได้มารวมกันครบอีกครั้งหนึ่ง ท่ามกลางความโกลาหลเล็กๆ ที่อยู่ด้านหลังเพราะว่ามีเซากำลังวิ่งไล่ท้าดวลกับไมกี้อยู่ ส่วนไมกี้ก็วิ่งหนีเหมือนกับเด็กๆ แล้วงานพิธีก็เริ่มขึ้น บาทหลวงผู้ทำพิธีเริ่มให้เจ้าบ่าวและเจ้าสาวกล่าวคำสัตย์สาบาน ในการที่ทั้งสองคนจะเริ่มใช้ชีวิตคู่ด้วยกันตลอดไปนับจากนี้ ทั้งสองคนทาเคมิจิ แล้วก็ฮินะต่างก็ตอบตกลง โดยมีสีหน้าที่เต็มไปด้วยความตื้นตัน ที่จะได้ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันต่อจากนี้ จิฟูยุที่เห็นทาเคมิจิได้แต่งงานกับฮินะ ก็คิดว่านี่เป็นช่วงเวลาแห่งความสุขมากจริงๆ ที่ทุกคนต่างก็มีเส้นทางชีวิตเป็นของตัวเอง ได้มีชีวิตที่มีความสุข แล้วจิฟูยุก็คิดต่อไปว่า แต่เรื่องราวทั้งหมดนี้อาจจะมีเพียงแค่ฉันคนเดียวที่รู้ก็ได้นะ ความสุขทั้งหมดที่ทาเคมิจิได้มานี้ มันไม่ใช่สิ่งที่ได้มาเอง ก็ไม่รู้เหมือนกัน บางส่วนในความทรงจำของฉัน มันมีเรื่องราวบางอย่างอยู่ เป็นเรื่องราวที่ทาเคมิจิ ต่อสู้มาโดยตลอด นายบอกว่าจะช่วยเหลือทุกคนให้ได้ ฉันยังจำได้ถึงความรู้สึกในวันที่คุณบาจิตาย ฉันยังจำได้ถึงแผ่นหลังของนาย ในวันที่นายยืนหยัดต่อสู้ ทั้งๆที่คู่ต่อสู้มีมากกว่า และก็ดูเหมือนกับว่าไม่มีทางเอาชนะได้เลย ฉันยังจำได้ในวันที่นายร้องไห้ เพราะเจ็บปวดในความอ่อนแอของตัวเอง นายต่อสู้คนเดียวมาโดยตลอด โดยที่ไม่มีใครรู้เลย ความสุขทั้งหมดที่ทุกคนได้รับในวันนี้ นี่คือปาฏิหาริย์ที่นายทำให้มันเกิดขึ้นสินะ ทาเคมิจิ แล้วฉากก็ตัดกลับมาที่งานพิธี เป็นช่วงเวลาสำคัญที่เจ้าบ่าวกับเจ้าสาวจะต้องจุมพิตกัน ทาเคมิจิเปิดผ้าคลุมหน้าของเจ้าสาวออกมา ฮินะก็มีหน้าตาที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข เธอยิ้มออกมาและบอกกับทาเคมิจิไปว่า ช่วยทำให้ชีวิตฉันมีความสุขด้วยนะ ทาเคมิจิ ยิ้มเป็นการตอบกลับเธอ แล้วเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวก็จุมพิตกัน จิฟูยุที่เห็นทาเคมิจิได้พบกับวันที่เต็มไปด้วยความสุข ก็ร้องไห้น้ำตาไหลอาบสองแก้ม แล้วเพื่อนๆทั้งหมดก็กระโดดเข้ามาแสดงความยินดี ทุกคนต่างมีสีหน้าดีใจและยินดีด้วยแบบสุดๆ เหมือนกับกลับไปในสมัยเด็กอีกครั้งหนึ่ง ทาเคมิจิที่เห็นเพื่อนๆกำลังวิ่งโผเหมือนจะเข้ามากอดเขา ก็ยิ้มออกมาและตอบกลับเพื่อนๆทุกคนไปว่า ขอบคุณมากนะทุกคน โดยมีฮินะที่กอดทาเคมิจิได้ก่อนใคร เพราะว่าเธออยู่ใกล้สุด แล้วช่อดอกไม้ก็ถูกโยนขึ้นไป เป็นการสื่อถึงตอนจบที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขจริงๆ และเรื่องราวของโตเกียวรีเวนเจอร์ตอนอวสานก็จบลงแล้วนะครับ เรียกได้ว่าเป็นตอนจบที่เต็มไปด้วยความสวยงามแบบสุดๆจริงๆ การที่เรื่องราวจบแบบ happy ending แบบสุดๆแบบนี้ ทุกคนต่างก็มีความสุขกันทั่วหน้า ผมคิดว่าอาจารย์ผู้เขียนสื่อออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับ จากตอนที่จิฟูยุคิด และมีความทรงจำบางส่วนที่ได้รับมา ถ้าเราลองไล่เรียงเหตุการณ์ต่างๆ เราจะพบว่าทาเคมิจิผ่านเรื่องราวมามากมายจริงๆ ก็เหมาะสมแล้วนะครับ กับตอนจบของเรื่องที่ได้พบกับความสุขแบบนี้ นี่คือการแลกของทาเคมิจิที่ให้ทุกคนได้มีความสุขที่แท้จริงจริงๆ ถ้าเราลองมองในมุมของอาจารย์ผู้เขียน ที่จะสื่อว่าในเมื่อย้อนเวลากลับมาแก้ไขได้แล้ว ก็แก้ไขให้ทุกอย่าง ลงเอยด้วยดีไปเลยสิ ถ้าจะมาแก้ไขแล้ว แก้บางเรื่องไม่ได้ ก็ไม่รู้จะย้อนเวลากลับมาทำไม เออ พอคิดในมุมมองแบบนี้ ผมก็คิดว่าตอนจบแบบนี้ก็สวยงามไปอีกแบบนะครับ รู้สึกทึ่งมากๆเลยกับความมีคลาสในการเล่าเรื่องของอาจารย์ และในตอนนี้มีสิ่งที่ผมชอบหลายอย่าง โดยเฉพาะรายละเอียดเล็กๆ ที่อาจารย์ผู้เขียนใส่มา อย่างเช่นความสดใสของเซาในตอนนี้ที่คิดแล้วก็ดีใจแทนเซา ที่ในที่สุดก็ได้มีเพื่อนที่แท้จริงสักที ได้เป็นเพื่อนกับทาเคมิจิจนได้ ซึ่งในอดีตของเซาที่แม่ของเขาตายลงไป ผมคิดว่าอดีตตรงนี้ไม่น่าจะเปลี่ยนแปลง แต่ปัจจุบันเซาเปลี่ยนไป เพราะว่าได้เจอกับทาเคมิจิ แล้วก็ไมกี้ เซนจูกับฮารุจิโยะที่อาชีพของทั้งสองคน ผมคิดว่ามันดูเหมาะสมกับทั้งสองมากๆเลย แล้วฉากของพ่อฮินะที่ร้องไห้ดีใจที่ลูกสาวแต่งงาน แล้วก็ฉากสุดท้ายที่ทุกคนวิ่งเข้ามากอดทาเคมิจิ เราจะเห็นคิซากิน้ำตาซึมดีใจ เพราะว่าทั้งสองคนต่างก็เป็นคนที่คิซากิรัก แล้วข้างหลังไกลๆก็จะมีไทจูนอนอยู่ ส่วนความประทับใจเก็บตกจากตอนอวสาน ไว้เราเข้าไปคุยกันในคลิปส่งท้ายโตเกียวรีเวนเจอร์ตอนอวสานกันนะครับ แต่หลังจากนี้ก็จะมีโตเกียวรีเวนเจอร์ภาคเอ็กต้าอีกแปดตอน ซึ่งก็คงเป็น spin-off ของแต่ละตัวละคร ที่จะให้เราได้อ่านได้เห็นมิติกันมากขึ้น ก็มารอติดตามกันนะครับ ว่าอาจารย์ผู้เขียนจะเขียนออกมาเป็นยังไง ส่วนข้อสงสัยที่ว่าในสมัยเด็กทาเคมิจิ คิซากิ ฮินะ และชินอิจิโร่ ทั้งสี่คนคุยเรื่องอะไรกันนั้น ก็ไม่รู้นะครับว่าจะมีเฉลยออกมาหรือเปล่า ก็คงได้แต่มารอติดตามดู อาจจะอยู่ในภาค spin-off สักตอนก็ได้ และสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ